Power Amp 4 Channel นะฮะ4 Channel B4 คูณ 1,200 นะฮะ คอดิจิตอล คอดิจิตอลจาก BOTH Audio Technic ครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะฮะ โปรแกรมคอร์สก็ประมาณนี้นะ อันนี้ mix นะครับ ใกล้เฮ็ดร้านยังครับ
ร้านดนตรีสดครับผมร้านเหล้าธรรมดาครับ
ร้านเรานะ
ครับร้านเหล้าร้านดนตรีสดครับ
จะทำการเปิดเมื่อไหร่ครับ
น่าจะเป็นประมาณวันที่ 24ครับผม
24 เดือน
เดือน
เดือนยังนี้
ครับเดือน
อันนี้เดือนยังเหรอ
มิถุนาเดือน
อันนี้ร้านใหม่นะฮะไฟยังไม่เสร็จนะครับ
ใจเธออยู่ข้างซ้ายของเธอ ใจของฉันก็อยู่ข้างซ้ายเหมือนกัน แต่เมื่อฉันยืนใกล้เธอกลับมีหัวใจเธออยู่ ข้างขวา
ใจเราจะตรงกันเมื่อไหร จะมีทางที่จะเป็นไปได้หรือเปล่า เป็นไปได้ถ้ามีเธออยู่ข้างหลังหันไปทางเดียวกัน
เมื่อความรักนี้ เกิดปะทุขึ้นในใจเราพร้อมๆกัน
อ่ะ
ใกล้ชิดมันมีความ
เพลงใหม่เนี่ย อันนี้จุดแขวน Team Audio นะครับ Team Audio Style นะฮะ เล่นเพลงผ่านบลูทูธ อันนี้บรรยากาศร้านใหม่นะฮะ
ถ้าเธอยังไม่มีใครให้ฉันไปนั่งข้างๆได้หรือเปล่า หากเขาทำเธอเจ็บช้ำก็บอกมาเลยทุกเรื่องราวเธอไม่ต้องกังวล ฉันจะอยู่กับเธอ
โอ้ดังมาก พื้นสั่นเลยฮะ ตู้เบสจาก BOTH Audio Technic อ่ะอันนี้ Power Amp 4 Channel นะ 4 Channel B4 คูณ 1,200 นะ คอดิจิตอลจาก BOTH Audio Technic ครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะฮะ โปรแกรมคอร์สก็ประมาณนี้นะ อันนี้ mix นะครับ mix sound เบสนะฮะ กลองชุด 1 ชุดครับ ในชุด กลองชุด 1 ชุด เนี่ยอุปกรณ์ ตู้แขวน Team Audio นะครับ Team Audio Series นะฮะ ก็จะมีโลโก้ BOTH อยู่ด้านในนะครับ ตู้แขวน 12 นิ้ว นะครับ ตู้เบส BOTH Audio Technic นะครับ ตู้เบสรุ่นนี้ขายดีนะฮะ ใส่ดอกทางด้านหลัง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ฝั่งนี้ไม่มีเฟรมแขวนนะครับ เอาขึ้นรถมาไม่ได้ มันเต็มรถนะครับ ถามว่าทำไมถึงเต็มรถ เอารถเก๋งมานะครับ ตอนนี้ลืมบอกนะเราอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ขยับเบส ไปที่กลางร้านนะครับ เดี๋ยว โดยการขยับดีเลย์ เดี๋ยวนะ สอง ก็ประมาณนี้นะฮะก็จะมี rack ใส่อุปกรณ์อย่างดีครับ มี rack ใส่อุปกรณ์นะครับ มอนิเตอร์ไม่ใช่นะฮะ นี่ทางร้าน
ถ้าเธอยังไมีใครให้ฉันไปนั่งข้างๆได้หรือเปล่า หากเขาทำเธอเจ็บช้ำก็บอกมา
ไอ้เฮาอยู่ไสครับ
ครับผม
เฮาอยู่ไสครับคือเสียงดังนะครับ
ตอนนี้อยู่ ไออำเภอเชียงแสนครับจังหวัดเชียงรายครับผม
เชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ครับผม
โอ้ยมาอยู่ไกลแท้เนาะ
ครับ
อันนี้เสียใหญ่ครับเสียใหญ่เฮ็ดร้านเฮ็ดไอ้เฮ็ดร้านหยังครับ
ร้านในดนตรีสดครับผมร้านเหล้าธรรมดาครับ
ร้านเรานะ
ครับร้านดนตรีสดครับ
จะทำการเปิดเมื่อไหร่ครับ
น่าจะเป็นประมาณวันที่24ครับผม
24เดือน
เดือน
เดือนยังนี่
นี้นะครับเดือน
อันนี้เดือนยังเฮา
มิถุนาเนาะ มิถุนาเนาะเดือนนี้เนาะ
มิถุนาครับ
ครับ
24มิถุนา
ครับ
นะครับ เฮ็ดร้านเรา
ร้านเราครับ
ก็ข้างแน่ๆนี่เนาะ
ครับ
โอ้ นี่นะครับบรรยากาศร้านซื้อร้านยังครับ
ร้าน11 เมษาครับผม
11 เมษา
ครับผม
คือว่า11 เมษา
เอา
นี่ก็เป็นมากนะครับ
เอาตามมันเดือนปีเกิดของเมียครับผม
โอ้
เพิ่นว่าอันให้ดวงเกิดเอาผู้นั้นแหละเพิ่นว่า
โอ้
ก็เลยว่าเอาตามมันเดือนปีเกิดจังซี่ครับ
อ๋อ วันเดือนปีเกิดของเจใหญ่
ครับผมนั่งอยู่ข้างนอกนะครับ
ของเจเพิ่น พุ่นละครับนั่งอยู่พุ่นละครับ นั่งอยู่ข้างนอก เนี่ยนะเดี๋ยว วันนี้ก็เสร็จระบบแม่ไปยังคือซื้อของไก่นะครับ
โอ้กัน
800 900 โลเลยจากบ้านผมมาเนี่ย
ติดตามมาหลายปีแล้วครับประมาณ4-5-6 ปีแล้วนี่
โอ้
ก็ฟังเสียงไปเรื่อยๆเนาะมัน ตอนแรกกันนั่งดีใจเลยว่า เอาของขายได้ดีเนาะวะ
โอ้
อีกเศร้ากันมาเนาะผมก็เลยพ่อของพี่แล้วหลายปีแล้วผมว่า ก็ <laughs> เลยติดต่อหาเลย
โอ้ นะ หรือว่าผมเป็นบ้าเลียนไก่เสีย
ครับผม
เนี่ยโอเคกัน4 4x4 นะครับชุดนี้ เรียนดนตรีสดนะครับร้าน11 เมษายนนะครับอยู่เชียงแสนจังหวัดเชียงราย ไงแวะเข้ามา เยี่ยมชมครับมาอุดหนุน นะ นี่ของแท้ป่ะนี่ครับ
ของปลอม
<laughs> ว่าเรียกของแท้เลย
คือเขาเอาว่า
<laughs>
ไอ้ใส่สีอะไรกันให้มันเป็น
อ๋อ
อันนี้ของร้านซื่อ
นี่ นี่เอาโอเคครับพี่ เดี๋ยวผมเมียดเบียดมากกลางๆครับ